สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้อยู่ที่เลขสองตัวล่างนะครับชุดเล็กหรือว่าชุดสรุปนะครับห้าตัววินครับ ของงวดก่อนที่ให้ไว้นะครับวันที่หนึ่งธันวาคมจะเป็นชุดนี้นะครับ ผลวันที่หนึ่งธันวานะครับสองตัวล่างนะครับมาเบิ้ลสองสอง สูตรที่เราให้ไว้ไม่มีนะครับสองสองนะครับ สูตรหลุดนะครับงวดก่อน ในงวดนี้นะครับวันที่สิบหกธันวาคมก็จะมาให้สูตรใหม่กันนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าสุดท้ายนะครับจะได้เลขอะไรกันนะครับของวันที่ สิบหกธันวาคม คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ เลขสองตัวล่างนะครับ สูตรนี้จากสถิติย้อนหลังก็เข้ามาด้วยกันหกงวด สูตรที่เราใช้ก็คือ หน่วยบน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสาม จะใช้สี่หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่ห้าตัว ก็จะได้มาห้าเลขนะครับ นำทั้งห้าเลขมาบินกันเป็นสองตัว ใช้ห้าเลขที่ได้มาทำเลขกันเบิ้ลด้วยนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับหางวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ใช้ผลวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง วันที่หนึ่งออก สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด เลขท้ายสองตัว แปด เจ็ด แปด บวกแปด บวกเจ็ดบวกเจ็ด แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดได้สามสิบนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยนะครับก็คือเลขศูนย์ นำศูนย์ไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกกับศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่สอง สองบวกหนึ่งคงที่สาม สามบวกกับหนึ่งคงที่สี่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ห้าเลขนะครับ นำทั้งห้าเลขที่ได้นะครับมาวินกันเป็นสองตัวนะครับเรียงจากน้อยไปมาก ก็จะได้เป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สาม สี่ สาม เจ็ด แล้วก็สี่ เจ็ด ห้าเลขที่ได้ทำกันเบิ้ลนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ไปดูผลกันนะครับ สิบหก พฤศจิกายน รางวัลที่หนึ่งออก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า เลขท้ายสองตัว สาม เจ็ด สองตัวล่าง สาม เจ็ด นะครับอยู่ตรงนี้ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่หนึ่งธันวาคม ใช้วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับเป็นตัวตั้ง ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับ สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า เลขท้ายสองตัว สาม เจ็ด ห้า บวกสาม บวกเจ็ดบวกเจ็ด ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสองนะครับใช้เลขสอง สอง บวกกับศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกกับสองคงที่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกกับหนึ่งคงที่ได้หก ก็หกนะครับบวกกับสามคงที่ได้เก้า สอง สี่ ห้า หก เก้า จับวินกันนะครับสองตัว ก็จะได้สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า แล้วก็หก เก้า ทำกันเบิ้ลด้วยนะครับสอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เก้า เก้า ครบแล้วนะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งธันวาคม วันที่หนึ่งนะครับสี่ หก หนึ่ง สอง ห้า สองเลขท้ายสองตัวสอง สอง วันนี้มาเบิ้ลนะครับสอง สองก็เข้ามาเป็นการเบิ้ล ถูกต้องนะครับ เรามาดูสถิติกันนะครับสูตรนี้นะครับงวดแรกที่ให้ไว้ หน้าเลขก็จะเป็น หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด จับวินกันนะครับก็เข้ามาห้า แปด งวดต่อมานะครับ จากสูตรได้เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่เป็นเลขเจ็ดตัวเดียวเข้าเลขเบิ้ลนะครับกันเบิ้ล งวดต่อมาได้เก้า หนึ่ง สอง สาม หก ออกหก หนึ่งนะครับมีนะครับมีหกมี งวดที่สี่นะครับได้สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่งเข้าแปด เจ็ด งวดที่ห้า ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด เข้าสาม เจ็ดนะครับ แล้วก็งวดที่หกนะครับ สอง สี่ ห้า หก เก้าเข้าเลขเบิ้ลนะครับกันเบิ้ลเลขสอง ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับสองงวดล่าสุด เรามาหาวันที่สิบหกธันวาคมกันเลยนะครับ ใช้ผลวันที่หนึ่งธันวาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกสี่ หก หนึ่ง สอง ห้า สองเลขท้ายสองตัวสอง สอง สอง บวกสอง บวกสองบวกสอง ก็มีแต่เลขสองนะครับ ตัวแรกเป็นหน่วยบน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง ได้แปด แปด บวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่สิบนะครับใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสามคงที่ได้ห้า แปดศูนย์หนึ่งสองห้า นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวเรียงจากน้อยไปมาก ก็จะได้เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง แปด แล้วก็ห้า แปด กันเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า แปด แปด ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ สรุปนะครับ เลขสองตัวล่างนะครับชุดเล็กหรือว่าชุดสรุป ของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไปได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ